ในที่สุดผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้ Golden Titan Camera แล้วและหลังจากที่ผมได้มาแล้วครับ แทนที่ผมจะเอาไปรีวิวใช่ไหม แต่ไม่ครับทุกคนผมเอามาแลก ตอนแรกกะว่าจะแลกกับ DJ แต่ว่าเขาปิดบอร์ดหนีก่อนใช่ และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะใช้ บัตรคอน Golden ทำไมพูดไม่ออกลิ้นเป็นเปี้ยช่วงเนี้ยมาทุกคน เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าตัวนี้มันจะสามารถแลกกับตัวอะไร ถ้ามันคุ้มเนี่ยผมก็จะไม่รีวิวให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าทุกคนน่าจะได้ดูจากช่องอื่นๆกันมามากแล้ว แต่ทุกคนน่าจะสงสัยกันอยู่ใช่ไหมว่าตัวนี้มันมีมูลค่าเท่าไหร่ใช่ และระหว่างที่เราลงบอร์ดอยู่นั้นครับ ผมก็จะไม่รอช้าไง ผมก็จะมาแลกนี่ The Night ใช่ไหม แกต้องเสร็จสั้น โอ้โห3 golden เอ้ย3 god เลยนะเว้ย เอาอีกหนึ่ง Exclusive ไม่ดิ เอาแค่นี้ไปก่อนยังเชิงครับ แบบนี้เนี่ยแหละ เราก็ใช้เวลารอไม่นานนะทุกคนเขาก็ปฏิเสธมาเหมือนเดิม และหลังจากนั้นครับทุกคน ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ The Night เนี่ยต้องเป็นของเราในวันนี้จนได้ ผมจะต้องมี Cosmic ตัวแรกมาครอบครองด้วยกันครั้งนี้นะครับทุกคน เอาไป 3 ก็ไม่พอต้องบวกอีกหนึ่ง Exclusive เอ้ย ทุกคนผมลืมบวก ตะกี้ผมแลกไปแค่2 god บวกกับ1 Exclusive ซามูไรซึ่งหายากมากตอนนี้ ราคาในตลาดก็ค่อนข้างตึงเลยครับ ใช่ และในวันนี้ครับผมตั้งเป้าหมายว่าอย่างน้อยเราต้องได้ Cosmic มาครอบครอง 1 ตัวนะครับ โดยใช้เจ้าค้อนทองของเราเนี่ย ไปแลกดูทุกคนแต่ ผมเริ่มท้อแล้วครับ แม้แต่บอร์ดของเราเนี่ยแทบจะไม่มีคนมาสนใจใยดีเลย และผมมาเจอกับเจ้านี่ครับ ใช่ราว ดีเจทุกคน2เอ้ย1 Exclusive บวกกับ TV Godly คือมันเป็นตัวเติมแต่ว่าผมอยากได้ครับทุกคนเพราะว่า 599 Robux นี่ก็เอาเรื่องอยู่ ถ้าเราแลกได้มานี่ก็ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ดูดิ ตัวที่ผมแลกไป อยู่มาไม่นานครับ ตอนนี้เรามีคนมา offer กับผมแล้วหุย ทุกคน Godly Upgrade Cinema ของเราสามารถแลกกับอัปเกรดคำเอ็มอัปเกรด Cinema เหมือนกันนี่มา แลกกับโซน่าอุ้ยได้2 god เลยนะ คุ้มไหม อุ้ยผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยอัปเกรดหน้ายิ้มของเรามันก็ราคาตกอยู่พอสมควรนะทุกคน เฮ้ยแล้วไอ้เจ้านี่มันไม่กด offer ไม่กดปฏิเสธเราเลยสงสัยเขาน่าจะลังเลนะครับสำหรับราวทีวีแมนเอ้ยราวดีเจ <laughs> สับสนวุ่นวายแล้วตอนนี้ และด้วยเป้าหมายของเราคือตามหา Cosmic ให้จงได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ผมก็จะไปฟาร์ม gem หรือปีซึมเนี่ยผมก็จะสุ่มหา Cosmic ให้จงได้เพื่อตามภารกิจครับ ระหว่างที่ผมบ่นพรรณนาอยู่นั้นครับ ก็มีคนมา offer กับเราอย่างมากมายมหาศาล ใช่ มันโอ้โหมันตัวเดียวกัน แต่ buff ผมมันดีกว่าไง แล้วเจ้าโอ้ทุกคน เจ้านี้ เหมือนจะคุ้มค่า แต่ว่าผมไม่รับ อุ้ย คือคนนี้ผมอยากแลกที่สุดนะครับ เป็นดีลที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่ต้นเกม แต่ผมก็ต้องปฏิเสธครับทุกคน เพราะว่าผมว่า น่าจะได้ตัวดีกว่านี้ หรือว่าทุกคนคิดว่าคุ้มนะครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะ ผมคิดว่าเราน่าจะได้บวกอีก1 god ก็ยังดีนะ เพราะตอนนี้มันยังออกมาใหม่ๆอยู่สำหรับ golden เปิดตำราหาแลกอยู่ซะเนิ่นนาน ปรากฏว่าไม่สามารถแลก cosmic หรือว่าตัวในบอร์ดของผมเนี่ยไม่มีใครมาใยดีเลย ผมก็ต้องวิธีสุดท้ายนะครับ ต้องออกไปฟาร์ม gem และก็ปริซึมครับ เพื่อสืบหา cosmic หวังว่าเราจะมีดวงณวันนี้เราจะทำภารกิจให้สำเร็จให้จนได้ และผมก็ได้ทำเรื่องที่เป็นปกติที่ผมเนี่ยชอบทำอยู่สม่ำเสมอนะครับก็คือการเกาะ ping เพื่อนมาใช่ ไอ้เจ้า robot ตัวนี้มันยืนอยู่เฉยๆพอผมเห็นว่าเวลามันใกล้หมดแล้ว ผมก็เลยวิ่งโฉบเข้ามาครับทุกคน และผมก็มาทันเจ้า robot คนนี้ผมเปิด wave ให้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องมีน้ำใจเผื่อว่าเพื่อนเนี่ยจะมีตัวดี และผมวางแผนว่าอะไรรู้ไหมถ้าเพื่อนเนี่ยมีตัวดีๆ แล้วเราก็จะไปกินซีเรียลยามเช้านะครับ ด้วยความอร่อยอุ้ยเพื่อนมีทีวีหน้าม่วงอยู่พอสมควร เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วทุกคนเจ้าตัวนี้นะครับคือมีความสามารถโดยการตีเป็น damage แบบกระจายสายฟ้าฟาดโคตรหล่อนะครับทีวีหน้ามันม่วง เท่มากทุกคนถ้าไม่โดน nerf จากสมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่า ตัวนี้ยังเป็นหนึ่งตัวที่แบบโคตรตึงโคตร bug นะครับ เป็น legend ที่โหดกว่า mythic <laughs> มันก็สมควรแล้วแหละที่โดนปรับ nerf อ่ะจังหวะนี้ดีเจไม่ใช่ สปอตไลท์ของผมเนี่ย <laughs> ก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีอ่ะ เอาดิ ก็มาสิครับเจ้าพวก toilet เอ้ยแล้วผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าเจ้า Golden Titan Camera ตัวนี้คือใช้เงิน summon แค่ 1,500 เองนะฮะ เท่าที่ดูมานะครับในรีวิวเนี่ยความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีความสามารถก็คือสามารถที่จะ ติด passive อะไรนะที่มันให้เงินได้นะครับ ถ้า unit ตัวไหนติดแล้วเนี่ยเราตีตายปุ๊บเราก็จะได้เงินพูดเข้าใจง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่น ลำแสงออกมาจากหน้าของเขานะครับซึ่งเป็น damage คูณ 2 ถือว่าโคตรจะแรงนะฮะ อุ้ยสวยสวยกว่าที่คิดนะครับ พอได้จับเล่นเองแล้วเนี่ยถือว่าดี แต่ถึงจะสวยยังไงครับ เจ้านี่นี่ให้ damage หรือว่า DPS มาแค่ 32,000 ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะ ถามว่าขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่ครับ unit จึงอยู่ในระดับกลางๆ ถามว่าโหดไหมก็ใช่ มันอยู่ในระดับกลางๆ ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผม และเจ้านี่ยังสามารถลงได้ตั้ง 2 ตัว 2 ตัว แต่ DPS แค่นี้ แก ไม่ได้แค้นเลยนะทุกคน ไม่ได้แค้นเลย และหลังจากนี้ที่คุณคิดว่าผมจะชนะได้หรือเปล่า ใช่ ผมปล่อย run ยาวแล้วตอนนี้ unit ผมเลเวลตันแล้วไง พอเลเวลตันแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วครับ ตัน 2 ตัวแล้ว ก็เลยปล่อยให้เพื่อนของเราเนี่ยได้สำแดงฝีมือไปครับทุกคน ด้วยความสามารถของเพื่อนของเราใช้ทีวีหน้าม่วงและใช้เจ้าคอก ดูจบๆเข้าไป ดูจบๆเข้าไป ใช่ แต่มันก็ไม่สามารถชนะได้นะทุกคน ดูดิ มันพร่างพรูมาเยอะขนาดนี้เราเพื่อนไม่มีตัวอื่นเลย ไม่ โอ้ มันรอดมาเยอะเกินจนทำให้บ้านเราแตก หลังจากที่ออกมาครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มเผื่อว่าจะได้ cosmic ตามที่เราได้ตั้งข้อกำหนดไว้ในวันนี้ เมื่อ cosmic cosmic เอาทำไมทุกคนนั่งเงียบเล่าลุ้นช่วยผม cosmic มันต้อง ปีซื้อมีอยู่ 1,300 ครับทุกคนเราสามารถสุ่มได้ทั้งหมดกี่ครั้งวะเนี่ย4 3 12เฮ้ย เราสุ่มได้ 3 ครั้งครับ ครั้งละ 450 เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันเท่าไหร่วะ 450 ป่ะ ไม่แน่ใจละ มา อะไรวะเนี่ย godly ยังไม่ได้อะครับ godly ยังไม่ได้ ผมไม่ท้อครับ มาหาแลกต่อ โดยตอนนี้ผมตั้งบอร์ดนะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอตัวดีๆนะทุกคน มาดิ เดี๋ยวลองอย่างเชิงก่อนนะครับ ถ้ามีคนแลกตัวอะไรดีๆกับเรานะครับ เราก็จะรีบแลกออกไปเลย อยากได้ cosmic ครับ ขอ cosmic สักหนึ่งตัว อุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย godly คอก ทุกคนสงสัยผมต้องแลกทั้งหมดในคลังอะเพื่อได้ cosmic หนึ่งตัว แต่ผมไม่อยากเสียเคาน์เตอร์นะครับ เพราะมันใช้ดีมาก เศร้ามาก มาเพื่อน บักดาบใหญ่ ขอสักตัวได้ไหม ขอเทพๆโอ้ยืนจ้องนานละ แลกสักทีสิเพื่อน เอาไหมเนี่ย นานเหลือเกิน อ่ะ รอมานาน ตอนนี้มีคน โอ้โห ทุกคนโซน่าโคตรไม่คุ้ม เจ้าต่อมาครับ เฮ้ย ทุกคน ผมควรแลกดีหรือเปล่าครับดีลาวดีเจกับ godly